สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่มอีสาน Channel มาแล้วครับผม วันนี้พามาเมืองงัวงามอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ มาอยู่ที่บ้านหวานนะครับ ผมบ้านว่านนะครับตำบลน้ำคำนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อครับ พ่อใหญ่ชื่อยังไง
คือเคสครับ
พ่อใหญ่เซตเนาะ งัวตัวนี้เป็นจะได้ไงครับ อายุอานามเพิ่นไหมจักปีครับ
หาปี
หาปีเนาะ เป็นงัวลูกซองในท้องแม่นบ่ครับ ลูกซองในท้องนะครับเนาะ เป็นงัวเครื่องดำพี่น้องครับเครื่องบนนะครับงามนะครับตัวนี้
โอ้นั่นเลยตา เออ
<laughs> เป็นงัวลูกกระทบนะครับเนาะ
สดสวย
ขีบหูดำนะครับหนางามนะครับสีเข้ม
ผมมีหมองตี
หลังงามขนาดพี่น้องครับใหญ่นะครับเนาะ ทองจะเดือนแล้วพอครับนี่
ฮะ
ทองได้จะเดือนแล้วครับ
สี่เดือน
สี่เดือนนะครับเนาะผสม ซี วาย นะพอเนาะ
ที่ว่า
ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับผมมีใบมีหลอดนะครับ ผสมเดือนมิถุนายนนะครับเนาะ รับประกันทองป่ะครับพ่อนี่
รับประกันอยู่
รับประกันนะพ่อเนาะ มีตำนงตำนี้ป่ะครับบ่มีเนาะครับ
บ่บ่มี
นุ่มสีเต่านะครับเนาะ นะครับ มึงนำไต่เพื่อนนะพี่น้องครับ แข้งขาดำนะครับเนาะ ง่วนี่เนื้อหนาเนื้อหนานะพ่อ หนาแน่นนะครับสีธรรมชาติพี่น้องครับ สีบนุบไดแต่งกล่องนะครับเด้อ ภายในขอบมันอาจสีมือจะนะพี่น้องครับแต่ว่าตัวจริงนี่งาม ตัวจริงแดงเข้มนะครับเนาะ เดี๋ยวมึงวนก่อน งัวลูกสองนะพ่อเนาะ
ลูกสอง
สูงนี่ร้อย ร้อยห้าได้ป่ะนี่
ร้อยห้าสิบ
เนาะ ส่วนสูงประมาณร้อยห้าสิบบ่พี่น้องครับมันโกงหาก่อน โกงหาใหญ่งามนะครับ โอ้สุดยอดเลยงัวตัวนี้ เปิดอะไรไม่ได้พอครับตัวนี้
ฮะ
เปิดอะไรมันได้
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเนาะครับเนาะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับผม ราคาถือว่าราคาเกษตรกรเนาะ บ่แพงนะครับเครื่องดำนะครับงัว ตัวนี้ หนาครับหนาจุดเด่นคือหนานะครับหนาลึกนะครับแข้งขาใหญ่นะครับเหยียดงาม ขาดำเครื่องดำนะครับ เครื่องโบสนะครับหลังก็งามนะครับเนาะ เมซี่ก็งามนะครับ งัวยังอนาคตไกลหน่าเนาะ ยังทองดีหลายตัวอยู่ ลูกซองนะครับผมตัวในทองนะครับเนาะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเนาะ ขอเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรติดต่อไหม ศูนย์เก้าแปด เก้าห้า เจ็ดสอง แปดแปดหนึ่งบอกว่าติดต่อผู้ใดครับ ติดต่อไอตานะครับเนาะ นะครับผมแต่พี่น้องสนใจมาเมืองง้ออยู่ขอนนะครับเนาะ มาได้ที่บ้านว่านนะครับตำบลน้ำคำนะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ
ให้ให้มันลงอย่างมัน
โอ้ตัวนี้พี่น้องครับรับรองเลยครับว่า ตัวจริงงามนะครับเนาะพนมว่าตัวจริงงามก็คืองามพี่น้องครับ <laughs> บนตัวนะครับเนาะ มันโกหานะครับโกหาใหญ่งามนะครับ แข้งขาดำสีนี่โอ้ งัวตัวนี้บจอยได้ครับผมงัวตัวนี้ลึกหนาครับใหญ่นะครับ เป็นก็ถอนะครับเนาะ สุดยอดนะครับผม ตัวไหนขายบายนะ มาถ่ายต่อเลยเดี๋ยวถ่ายเรา <laughs> โอเคครับพอครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกตัวนึงนะครับเนาะเพิ่นกำลังเอาลงรถเลยพี่น้องครับ
ไปเลย
ตัวนี้โอ้โห สีเข้มนะครับเนาะ
มาแมงลาง
หัวม่าน ม่านจะเดือนครับไอ้นี่
ตัวนี้เนี่ยหาเดือนกว่าแล้ว
ห้าเดือนนะครับ สีเข้มนะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นใส่ สายใส่เสือครับพี่น้องใส่กระดิ่งก่อนนะครับ งวดตัวนี้ทองแรกทองสองครับไอ้นี่
สอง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 
ทองสองนะครับเนาะ
เด้อมอไซค์เด้อมอไซค์เด้อ
นะครับ โอ้แต่ว่าเรื่องสีน้อยเนาะ สีนี่ถึกแดดนี่แดงแสบตาเลยนะครับผม แดงแสบตานะครับทองสองนะครับทองจะเด็กไร สี่
ในหาเดือน
ห้าเดือนนะครับเนาะ
บางอย่างงูได้ใบมันไปไว้นี่ บอกพี่ตาแดง
ปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์เนาะ
แม่นครับ
สูงนี่ประมาณร้อยสี่กว่า
ไปชี้หาตัวไปหา
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับกองหางไงพี่น้องครับ สีแดงแดงปอดแดงเสมอโตนะครับตัวนี้ เมืองทองเมืองน้ำไตเพิ่นนะครับ มันมีตำหนิได้เนาะ
บอครับประกันม่านโดดตัวนี้
ประกันมากนะครับเนาะรับประกันทองนะครับตัวนี้ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับไป
เจ็ดหา
เจ็ดหมื่นห้าห้าพันบาทเนาะ
ครับ ปีศาจแดง
เอาพอครับที่ใบนี้นะครับ ผสมเจ้าปีศาจแดงนะครับ พี แซด หนึ่งสามศูนย์นะครับเนาะ ใบก็จะขายเลยพี่น้องครับ <laughs> นะครับรับประกันท้องนะครับรับประกันมากนะครับเนาะ ตัวนี้ได้เรื่องเม็ดสีนะครับเม็ดสี แล้วก็ได้เรื่องท้องนะครับ ซื้อไปกับนารุนนะครับเนาะนารุนลูกมันนะครับถ่ายมังลูกมัน หูดำ
ถ้ามันมาเต็มนี้ยางงามมาเลย
<laughs> นะครับตัวนี้ครับ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทเจ็ดหมื่นห้านะครับโอเคครับไปครับ
ครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับตัวนี้ก็เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับเนาะ แต่ผมมักตัวนี้พี่น้องครับผมมักมักตัวนี้ บอดี้อ้วยนะครับได้บอกตามความเป็นจริงพี่น้องครับผมว่าบ่งามก็คือบ่งามนะครับผมบอกว่างามก็คืองามนะครับตัวนี้บ่ดุมักตัวนี้ เพราะว่าสีเพิ่นครับเนื้อหนังเพิ่นแน่นนะครับเนาะ เนื้อหนังแน่นนะครับผมผสมสีไว้นะครับเนาะ หลังงามนะครับ กินไงแกงบ่ครับนี่
โอ้ยกินเก่งปวด
กินแกงนะครับเนาะ กินได้นะครับผม
ผูกตัวนั้นไว้ผูกตัวนั้นไว้
เห็นมึง เห็นมึงหนานะครับเห็นมึงหนา
ไปไหมตา บ่บ่เราไม่ติดผูกไว้ ตา ผูกไว้แล้วผูกไว้แล้วเนี่ย
มาถ่ายไปคลิปก่อนสองตัวขายแล้วน่าเนาะ
หายแล้ว
นะครับผม ขายเรียบร้อยแล้วนะครับขอกปิตะนะครับ
ผูกไว้เนี่ยซึ่งผูกไว้หน้าของคือผูกไว้ทางไหน
โอ้หลังแต่งามนะครับ
เอาละบ่เที่ยงนะบ่ โอ้ยผูกไว้โลด เดี๋ยววงมันเลยท่านเนี่ย
นะครับ โอ้มีรถสิ่งค้นงอผมตัวนี้ รถเดี๋ยวไปค้นงอเจ้าของเลยว่ารับค้นน้ำนี่
รถเป็นมาสู่
ค้นสมองเนาะ <laughs> สูงใหญ่นะครับตัวจริงงามนะครับ โอ้กกหางมัน
เนี่ยนะก็กูหางไงดีกัน
ดูงามนะลึกแต่ตัวนี้สิลึกกว่า
ว่าว่าว่าตัวนี้ดูไง
ยุ่งยามาตรฐาน
ดูใหญ่ลึก
เฮ้ยเพิ่นบ่ต้องฮู้ไว้เจ้า
ลูกคือสิงามเนาะออกมาเนาะ
ลูกมันขายแปดหมื่นสอง
โอ้ลูกแรกแปดมือซ้อมไว้ลูกแรกต้นผูต้นแม่ครับ
แม่น ตัวเมียขายมุกดาหาร
สีเป็น งามป่ะครับตัวแรก
โอ้ยสีเข้มกว่าแม่น
สีเข้มเนาะครับเนาะ ตัวแรกเป็นผสมตัวแรก
ลูกซี่ไว้ให้เก่า
สีไปคือเอาเนาะ
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นนี้มันให้ลูกดีกว่าผสมตัวเก่า
แสดงว่าหนาสนนะพี่น้องครับให้ลุงงามได้เนาะทรงลุงงามนะครับ
แม่น
ตัวสองนี่หนาสนพี่น้องครับ
แต่ว่ากะสิมาตะกี้ใหม่ไหมเจ๊จอย
ตัวรองในใบสองตัวนี่
ได้อยู่ครับ
นี่หน่อยไหมเนาะ
ครับต่อได้อยู่
พองามพอนิดหน่อยพี่น้องครับบ่ต้องปล่อยเพิ่นไหนเกียรตินะครับเด้อ <laughs> ต่อได้นะครับนิดหน่อยนะครับผม มีรถส่งหอมได้เนาะ
ครับ
ครับพี่น้องครับมากระฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผม ผมเป็นแค่สื่อกลางนะครับเด้อมากระสื่อขายกับ คุยกับเพื่อนเองพี่น้องครับผมบ่เกี่ยวนะครับ ผมแบคนนำเป็นแค่คนนำเสนอพี่น้องครับ อยากให้เกษตรกรเพิ่นได้ซื้อได้ขายกันเนาะครับเนาะสองตัว
จะปล่อยมันเลยเย็นมันสุดอะ
ตัวนี้ก็ง่ายพี่น้องครับสีเข้ม
ปล่อยมันให้หยังกูก็ไว้เจ็ดสิบ งัวบ้านก็งัว
ว่างัวหน่อยได้บัดงัวใหญ่ ไว้ส่วนไหนเนี่ย
โอเคนะครับผมพบกันคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับบายครับ
ครับครับครับ